ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่น116 คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ขอบคุณเจ้าของแนวทาง เจ้าของข้อมูล ที่แบ่งปัน มาและก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามแอดมินมาโดยตลอดด้วย ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็ใช้กับ วันที่ 16 มิถุนายน เราไปชวนกัน เจ้านี้ครับกลุ่มเกนุษเนาะฝากมาวิ่งล่างตัวเดียว ฝากมาวิ่ง 5 ตัวเดียวครับท่านผู้ชม กลุ่มเกนุษก็มีหลายสูตรนะ ใบนี้ก็ฝากมาวิ่ง 5 ตัวเดียวล่าง ยังไงก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาครับ เจ้านี้ เป็นแนวทาง10 บน ชูน อดีตที่แล้วผ่าน 1 3 6 7 8 ผ่าน อดีตที่แล้วก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา 1 7 8 9 1 7 8 9 ต่อมาครับใบนี้ครับก็เป็นแนวทางรวม2ตัวบนตรง ก็เป็นแนวทาง10 หน่วยชูนจับคู่นั่นเอง 1 3 7 3 8 3 9 3 1 4 7 4 8 4 9 4 1 6 7 6 8 6 9 6 1 9 7 9 8 9 9 9 ต่อมาครับเจ้านี้10 หน่วยพี่มิ้นและก็คุณยาย2เจ้านี้ ฝากมาคู่ 6 1 7 1 8 1 6 5 7 5 8 5 6 6 7 6 8 6 6 7 7 7 8 7 กลับตัว ก็มีหลายชุดนะ มีหลายชุดนะเก็บหน้าจอ ต่อมาใบนี้ครับอีกหนึ่งแนวทางวิ่งล่างนะ กลมกินุษก็ฝากมา0ตัวเดียว ฝากมา0ตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ที่ แบ่งปัน วันนี้ก็วันที่11แล้วครับนะ ต่อมาเลยเจ้านี้ครับ Metha แนวทางดับ2ตัวล่างกลับตัว ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้วนะ ก็ฝากมาดับหลายชุดสรุปแล้วผ่าน0909เฉียดไปนะ เฉียดไป ต่อมาครับแนวทางใหม่นี้ครับก็ฝากมาดับ0309 2739 57 051 534 4559 0823 3548 79 0425 3858ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทาง เจ้านี้ครับฝากมาตัวเดียว ฝากมาตัวเดียวอดีตที่แล้วก็ฝากมา2ตัวเดียว ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา1ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับข้อมูล ท่านผู้ชมท่านใดที่ ผ่านมาแล้วก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อมาใบนี้ครับพีโป้ฝากมาแนวทาง2ตัวบน ชุด รองนะชุดรอง10 18 26 45 50 5 5 5 9 6 9 7 7 8 5 9 7 0 4 1 1 2 0 2 8 4 7 5 1 5 6 6 1 7 0 7 8 8 7 9 8 0 5เคปหน้าจอได้มีหลายชุดนะ ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทางของพีโป้ฝากมา แนวทางดับล่างตัวเดียว0 0ฝากมาดับ0 1ตัว เจ้าพีโป้ท่านนี้ก็มีหลายสูตรหลายบาย เป็นแนวทางดับ เด่นบนล่างเนาะต่อมาครับเจ้านี้เอ้ย เจ้านี้ก็ แนวทางดับเต็มล่าง ดับเต็มล่าง2ตัว2แต้ม เจ้าของแนวทางก็ฝากมาดับเต็ม3เต็ม7ดับเต็ม3เต็ม7ฝากมาดับ2ตัว2แต้ม ต่อมาเจ้านี้ครับนะ พี่โป้อีกแล้วพี่โป้อีกแล้ว ฝากมา1357 1357 4ตัว ฝากมา4ตัวเป็นท่านเด่นล่าง ยังไงก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทาง ต่อมาครับเจ้านี้ โซยุ แนวทางดับบนดับล่างเนาะ 0 0 0 1 4 4 2 2 5 0 3 0 1 4 7 2 9 4 4 3 6 9เนาะก็ไล่ไป ดับคู่ล่างก็ดับ 7 0 7 2 4 0 4 5 8 1 8 3 2 5 2 7 9 0 9 6 6 3 6 7 3 6 3 8 1 2 1 8 5 4 0 9เนาะ เก็บหน้าจอได้ต่อมาเลยเจ้านี้อีกหนึ่งแนวทาง เด่น10บนของพี่โป้ครับนะ พี่โป้ก็ฝากมา1 2 4 5 7 9 1 2 4 5 7 9ก็ฝากมา6ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลย สำหรับข้อมูลต่อมาเลยเจ้านี้ ดับ บนดับล่างอีกหนึ่งใบ เจ้านี้ก็ฝากมา4 3 4 5 4 1 4 2 8 1 8 7 3 2 3 6 1 0 1 8นะท่านก็ไล่ไปเนาะ ก็ดับคู่บนคู่ล่างเนาะ คลิปนี้เจ้าโซยุก็ฝากมา2ใบดับบนล่าง ต่อมาครับ ใบนี้ครับ เป็นแนวทาง หน่วยบนล่าง เจ้านี้ก็ฝากมาแนวทางหน่วยบนแล้วก็หน่วยล่างเนาะ3 4 5 6 7 8 9 2 4 5 6 7 8 9ก็ฝากมา7ตัว7ตัวเป็นแนวทางหน่วยบนล่าง เจ้านี้ครับเด่นบูนเด่นบูน7ตัว ก็ฝากมา0 1 3 4 5 7 9 0 1 3 4 5 7 9เนาะ เน้น10หน่วยบูนเน้น10หน่วยบูน ก็ขอบคุณมากเลย ยังไงก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ที่แบ่งปันมาด้วยตาโลกด้วยครับนะ ต่อมาเวียงพิงดับหน่วยบูนเนาะจากเด่นมาเป็นดับเนาะ เจ้าเวียงพิงก็ฝากมาดับซีตัวเดียว เจ้าเวียงพิงก็ฝากมาดับซีหนึ่งตัว ก็ขอบคุณอย่างแรงเลย แนวทางที่แบ่งปันมา ท่านผู้ชมก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับนะ ก็ ขอบคุณมากเลย ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม